สองสาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MELLFIAS นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป เที่ยว Dinant ซึ่งตอนนี้ก็ถึง Dinant แล้ว แต่ว่าปัญหาคือฝนตกแล้วฟ้าปิดมาก แต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ คนแรกก็คือคุณแม่นั่นเอง ตึงๆ คนที่สองก็คือ เอให้ให้คนเรียกว่าอะไรดีคะ
เอ่อ มาดามปา
เออ เรามากับมาดามมาแล้วก็คือเพื่อนแม่นั่นเอง ตอนนี้เราถึง Dinant แล้ว เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้เราลงรถมา แม่ถ่ายกับร้านอาหารที่ชื่อเหมือนร้านอาหารตัวเองว่าเออที่นี่ก็มี เดี๋ยวเราจะทำการอ่อมไปหา เอ่อร้านอาหารก่อนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกยังไปไหนไม่ได้หรอก แต่ว่าฉันตื่นสายเราเดี๋ยวเราต้องรีบไปรับน้องที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ที่นี่ได้แค่แป๊บเดียวแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เราจะไปเท่าที่ไปได้ละกันนะทุกคนก็จะพยายามถ่ายบรรยากาศมาให้เยอะๆนะ Let's go ปัญหาการจอดรถของที่นี่ทุกครั้งนะคะ
หนึ่งชั่วโมงว่า เอาสองชั่วโมงไปไหมสองยูโรเอง
ก็คือ
เอาหนึ่งชั่วโมงก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจ่ายเพิ่ม
ต้องต้องจ่ายตังค่า parking ทุกครั้งนะ
เฮ้ยถ้าสองชั่วโมงชัวร์ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดหนึ่งชั่วโมงเธอต้องวิ่งกลับมา
ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายตังค่า parking คือจอดรถไม่ได้เลยสักที่
โอเค
นี่เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือแม่น้ำมิวส์นะ ไอแม่น้ำมิวส์นี่มันทะลุไปถึงจีเบที่ฝรั่งเศสที่เราไปเลยไหม ถ้าทุกคนเห็นแซกโซโฟนนะ แซกโซโฟนนี้ก็คือเมือง Dinant คือเอ่อเป็นเมืองที่มิสเตอร์อดอลฟแซ็กซ์คนที่สร้างเอ่อ ชื่อ แซกโซโฟน
สวยนะจ๊ะ
แซกโซโฟน
เธอ
เป็นคน
ปากข้างล่าง
เกิดที่นี่เออแต่ว่าเขาโตที่เออฝรั่งเศสนะ แต่ก็ที่นี่ก็จะมีแซกโซโฟนอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด แหล่งใน Dinant เฮ้ยขอแวะถ่ายรูปแป๊บนึง ขอเดินกลับไปที่รถ ไม่ได้กินละอาหารวันเนี้ยไม่ได้เที่ยวแล้ววันเนี้ยลืมเอากระเป๋าออกมาจากรถ ซึ่งที่เนี่ยลืมกระเป๋าออกมารถไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยว ซึ่งความน่ากลัวคืออะไร โดนทุบกระจกจ้ะ เพราะฉะนั้นเราต้อง <laughs> เดินกลับไปจ้า เดินกลับไปจ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้านะทุกคน แต่ขอกินข้าวก่อน อันเหมือนประเทศไทยเรานะคะ ไม่ได้เปิดแบบว่าอยากกินเมื่อไหร่ก็เดินเข้าร้านอาหารได้ ที่นี่คือกินเป็นมื้อ ถ้ากินไม่ทันก็ไม่ต้องกินจ้ะ จบ คือเมืองเนี้ย
เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้สิ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ คือจริงๆ Dinant เนี่ยเป็นเมืองที่เล็กๆ ภาษาอังกฤษจะอ่านว่า Dinant นะ แต่ว่า คนภาษาฝรั่งเศสจะอ่านว่า Dinant เพราะว่า เอ เอ็น เนี่ยอ่านว่าองค์ เพราะฉะนั้น ก็จะเป็น Dinant นะคะ เป็นเมืองที่เล็กๆเอาจริงคือ สถานที่ท่องเที่ยวมันค่อนข้างจะน้อยแต่ว่าสวยมาก ก็คือเดินมา ตอนนี้เราจะใช้เวลาเดินเที่ยวทั้งหมดสามชั่วโมงไม่รู้ว่าจะทันไหมแต่ถ้าเที่ยวหมดก็คือ ใครมาก็สามารถรีบมาได้เฮ้ยตรงนี้สวยมาก เฮ้ยตรงนี้สวยมาก
เชียร์
เรามาร้านนี้ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมาก็มาได้นะ น่ารักมากเลย นี่ค่ะร้านนี้ บิสกิต อันนี้คือบิสกิตที่แข็งที่สุดในโลก เราจะลองไปชิมกันนะคะ
It is really hard. The fresher it is, the harder it is. So be careful, don't bite.
โอ เค
Because when So don't bite, but break small pieces with your hands and let it melt in your mouth like a candy.
โอเค
Okay? You can keep them up to three months.
That's okay.
It will get softer with heat and humidity. But the fresher it is, the harder it is.
โอเค เราจะมาลองชิมบิสกิตที่แข็งในโลกกัน ร้านชื่อว่า อันนี้แหละเจคอบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ่านก็อ่านไม่ถูก ได้มาแล้วแต่ว่าอันนี้มีเขาให้ story บิสกิตที่แข็งที่สุดในโลกด้วย แต่ว่ามันจะแตกต่างกัน อันนี้คือทำด้วย honey แต่ว่าอันนี้เราจะซื้อไปให้พ่อเลี้ยงเพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดนาง แต่ว่าเราซื้ออันเล็กมาชิมกัน แต่ว่ามันทำด้วยน้ำตาล เพราะฉะนั้นน่ะ เออมันก็จะละลายได้เร็วกว่า แต่ว่าเขาบอกว่าอย่ากัด เพราะว่าฟันจะหัก ก็คือค่อยๆแบบ ค่อยๆบิดแล้วก็อมเหมือนลูกอมเอา ก็คือไม่แน่ใจว่าเราซื้อลูกอมมากินหรือว่าเราซื้อบิสกิตมากินนั่นเองนะคะ เฮ้นี่เรามาดู shop อันนี้คือช็อป Easy Paris นะทุกคน ภาษาฝรั่งเศสก็จะเรียกว่า Easy Paris นะคะ ก็จะมีแบรนด์ต่างๆมากมาย ซึ่งเราไปดูราคามา มันถูกกว่าใน Official Website ประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะคือตอนนี้หน่องปอปอตามหา Jo Malone อยู่ เพราะว่า อ่าเรียกว่าไงอะใน Official ของ Jo Malone ไวบูบอกมัน สามสิบ มิลมัน เจ็ดสิบห้า ยูโร แต่ว่าเราได้ยินว่า Easy Paris อะแค่ ห้าสิบเจ็ด ยูโร เพราะฉะนั้นนะฉันกำลังจะตามหา ไม่มี น่าจะต้องกดในเว็บ โอเค ก็คือเดินดูแล้วไม่มี Jo Malone งั้นก็คงจะต้องสั่งใน ไหน ไม่มี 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 Jo Malone เลย
เขาก่อนเหรอ เผื่อมันจะมีมุมแล้วเรามองไม่เห็น
เออเดี๋ยวถามเขาก่อนก็ได้ เออ แต่ว่า
เพราะว่ามีดีองดีออมันก็น่าจะมี Jo Malone
จริง ไม่มี Jo Malone ได้ไง แต่ว่า Easy Paris ก็มี เรียกว่าไง อ่า เว็บของมัน อืม ก็สามารถกดได้ คือต้องเดินขึ้น
ดันให้ขึ้นมา
สี่ร้อยแปดชั้นจ้ะ
ก็เขาจะเสียค่าน้ำมันรถค่า
ฮ่า
บินเยอะ
โอ้ยหนทางยังอีกยาวไกล ก็คืออะไร
อ๋อเมื่อวานซื้อไอติมก็ถือว่าไง
บันไดสูงมาก ฉันใส่กระโปรงยาวน่าจะแหกเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวฉัน เดี๋ยว อ่ะถ่ายถ่ายป้าด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เราคือแม่ด้านหลัง ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อันเนี้ยเพิ่งได้แค่ร้อยกว่าขั้น
ปีโป้อย่างนั้นเดี๋ยวหงายท้องลงไปลูกเราด้วย
โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแทน
คือแล้วบันไดมันชันมากเลยเลย
ปีโป้ขึ้นมาอย่าไปยืนถ่ายอย่างนั้นเดี๋ยวตก
โอเค ได้
บอกว่า
นิดนึงแล้ว
วันนี้ขอจบครั้งหน้าจะพามานั่งเรือก็แล้วกันนะ
เขาน่าจะพามานั่งเรือไม่ไหวกันแล้วเหรอ
เออ นั่งกินข้าวบนเรือก็แล้วกัน ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย เหลืออีกนี่ ขึ้นไป อีก
หัวใจเต้นตุกๆ
เราจะไปนั่งเรือกันอยู่ไหมนะ
ดูเวลาก่อนลูก
โอเคเดี๋ยวเราดูเวลาก่อน ไม่แน่ใจว่า
โอ้ยหมดแรง
จะได้ไปนั่งเรือไหม ไม่ไม่
ไม่ว่าปลาเขา
วัยรุ่นคู่รักแย้มบาน โอ้ย
หืม
เห็นตาตาตัวเอง ไม่ส่องก็ได้ คือที่องผังเราตกใจมาก ตอนแรกเดินผ่าน <laughs> อ่าอันนี้คือเขาเรียกเป็นปราสาทหรือป้อมปราการนะ
กล้องปัด
เป็นป้อมปราการเก่า
แบบเดี๋ยวถ่ายให้
อ่าโอ้นี่แหละ Dinant เดี๋ยว ticket ticket ลงกระเช้ากัน
เก็ตล่ะไม่ใช่หายนะ
ticket อยู่ไหน ถ้าหายเนี่ย
ticket หายก็เดินลงไปเหมือนเมื่อกี้
ถ้าหายเนี่ย ซวยเลยนะแม่ เดี๋ยวไปดูเรือกันก่อนว่ามีรอบไหม
นี่อีร้าน
เศร้าเลยเรือมีวันละเที่ยวนะ
ไม่รู้
เนี่ย เนี่ย
นี่แล้วก็มีอะไรเนี่ย
ก็ทริป Dinant วันนี้นะคะ จบไปแล้ว เพราะว่าฝนตกด้วยหนึ่ง แล้วก็เรานั่งเรือไม่ทันเพราะว่าเรือมันมีรอบสิบเอ็ดครึ่งกับบ่ายสองครึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามาเดี๋ยวเราจะแก้ตัวไปนั่งเรือให้ละกันนะคะ ทริปนี้ก็ค่อนข้างที่จะสุดอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราจะปักที่ไว้ว่าไปไหนไปไหนไปไหนมาบ้างก็สามารถมาตามได้นะ คือจริงๆเมืองมันเล็กมาก คือมาเที่ยวเรามาแค่กี่ชั่วโมงเองสามชั่วโมง คือเที่ยวเกือบเกือบครบทั้งเมืองและแบบแลนด์มาร์คของมันอะนะ ก็มีโบสถ์โกธิกที่ดังๆ มีขึ้นไปป้อมปราการใช่ไหม ก็กินบิสกิตที่แข็งที่สุดในโลก แต่เอ้ยยังไม่ได้กินบิสกิตเลย
ว่ากินกินเลยเออ
เออเดี๋ยวกินบิสกิตก่อนแค่บิสกิตเลยค่ะอันเล็กอะกินได้กันเลยสามคนเนี่ยนะ เพราะว่าฟันหักเด้อ
ว่าอยากทำฟันอยู่ไม่ใช่หรอ
เออ หรือว่าหนูจะลองให้ฟันแตกแล้วก็ใช้เหตุผลนี้ทำฟันยง
เนี่ย
ทูก็มาทางนี้แหละ มันก็มีอยู่ทางเดียวอะยกเว้นเดี๋ยวขึ้นถนนใหญ่ เนี่ยถูกแล้ว นี่นะ ทุกคน อ่ะ ชิ้นแรก ให้คุณแม่ ชิ้นที่สองป้าปาเล
Merci beaucoup.
ย อ่ะ ชิ้นที่สามเดี๋ยวเราเก็บไว้ให้น้องหนึ่งชิ้น เฮ้ย อย่ากัดเด้อ
การใช้ลิ้นดุนก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าให้หัก
ใช้ดูดดูดเอา
หักยังหักไม่ได้เลย หักไม่ได้จริงๆ เชื่อแล้วว่าแข็งที่สุดในโลกเนี่ย
อืมใช้ลิ้นดูเสร็จแล้วถึงจะกัดได้
อ๋อ ใช้ลิ้นดุนก่อนนะ
อืม อร่อยอยู่นะ
อ๋อคือ
ให้มันมีน้ำให้มันด้วยหน่อย
ต้องให้น้ำให้แบบให้ให้มันละลาย แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ย ทำจากน้ำตาล เพราะฉะนั้นน่ะ ใช้แบบ อากาศอุณหภูมิหรือว่าน้ำเนี่ยก็จะไม่ละลายง่าย มันก็แข็งที่สุดในโลกเหมือนกัน แต่ว่าก็จะละลายง่ายกว่าอันใหญ่ที่เราโชว์เมื่อกี้ เพราะว่าอันเมื่อกี้ทำจากเอ่อน้ำผึ้ง เออ
อืมอร่อยอยู่เนื้อปลา
หนูยังกัดไม่ได้เลยกลัวฟันเหยินอะกลัวฟันหักอะ
อืม
อืม แม่กัดได้ร้อยหรอ
อืมอืม แม่พันธุ์แข็งแรง
หนูฟันไม่แข็งอะ
เธอบดเปิดปักหมุดดิ
ได้แล้ว
ปักหมุดที่ไหน
อาหมากะ
อืม
ทำไมถามมาฉันไม่เห็นเห็นสตรอเบอรี่
รสชาติเหมือนขนมไทยอันนึงอะ
อร่อย
ขนมขิงอะ
ใช่ เออเออเหมือนขนมผิงผสมกับ
หนูบอกแล้ว
ผสมกับขนมเหมือนขนมผิงผสมกับขนมอะไรนะที่มัน
ขนมไข่อะไรใช่ไหม
เออ เออ
อืมอืมอืม
เหมือนขนมผิงขนมผสมกับขนมไข่รวมกัน
กลิ่นเหมือนขนมไทย
อืม
ไปละ เราจะปิดรีวิวอย่างนี้แหละ ก็ คลิปหน้าจะทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะ ช่วงนี้ YouTube แบบปิดกั้นหน่องอะ ช่วยเปิดด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ